วันนี้ แวะมาดู โบสถ์เก่า ประจำหมู่บ้านอีกอีกครั้ง ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเขา เพราะโบสถ์อยู่อยู่เนินเขา โบสถ์ก็เหมือนโบสถ์จะร้างแล้วไม่ค่อยมี คนเข้าแล้ว คนแก่คนเฒ่าก็ อยู่ผับอยู่บาร์กัน ไป เดิน อยู่ผับอยู่บาร์ กิน coffee ดื่ม coffee กาแฟกันอยู่ในเมือง โบสถ์นี่ก็ นับวันแต่จะร้าง เหมือนโบสถ์ในเมืองอ่ะ ก็ขาย ทำเป็นร้านกาแฟ คนก็เข้าขึ้นมากขึ้น ตอนเป็นโบสถ์ก็ <laughs> ไม่ค่อยมีคนเข้า พอทำเป็นร้านกาแฟ คนก็เข้า ไปเที่ยวสุสาน ทิ้งร่างเผาร่าง ฝังร่างไว้ที่นี่ ที่อยู่ครั้งสุดท้าย บ้านใหญ่โตที่เคยสร้างไว้ ดิ้นรนขวนขวาย แย่งชิงกัน เอารัดเอาเปรียบ คดโกงกันสุดท้ายแล้วก็ มานอนอยู่ ข้างโบสถ์ในป่าช้าสุสานเนี่ย เรามา จากดินน้ำลมไฟก็ กลับไปสู่ดินน้ำไฟลมเหมือนเดิม ก็เรามาหลง หลงสังขารกันแหละหลงสังขาร หลงธาตุหลงธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ว่าเป็นของตน ก็ ก็เบียดเบียนกันนะ เบียดเบียนกันเอาเปรียบเอารัด สุดท้ายก็ มีแต่บุญกุศล ความดีความงามที่จะติดใจไป คนหลงก็หลงต่อไป คนมีสติปัญญาก็ พิจารณา เห็นความเป็นจริงก็ มีแต่เสียสละ ทำความดี ที่ ฝังศพ สมัยโบราณ ข้างโบสถ์ เมือง วินซิล ตอนนี้ก็กลายเป็น สุสานร้างไป สมัยก่อนก็ คงจะมามาฝังมา กันที่นี่ แต่สมัยนี้เขาก็เผา เผาที่สุสานแล้วก็ เอามาฝังไว้ บางคนก็ยัง ยังมาฝังกันอยู่นะครอบครัว บางครอบครัวก็ยังมาฝังกันอยู่ แต่ว่า ส่วนส่วนใหญ่ก็จะ รกร้างว่างเปล่า ลูกหลานแต่ละชุดแต่ละช่วงก็ หลงลืมกันไปละ ช่วงอายุคนก็แค่ ปู่ย่าตายายแค่นั้นก็ก็คงหมดละ เลยปู่ย่าตายายก็ จะไม่ค่อยรู้จักกันละ ยังไม่สนใจกันละ ญาติโกโหติกา หายไปหมดละ สังคม เมืองนอก จะไม่ค่อยคลุกคลีกันเท่าไหร่ แม้แต่ญาติก็ โตขึ้นมาก็ต่างคนต่างไป อยู่คนละบ้านคนละเมือง การติดต่อสื่อสารก็ จะห่างเหินกัน ไม่ค่อยได้ คลุกคลีสามัคคี ความเป็นญาติมิตรเท่าไหร่ อาจจะเป็นธรรมชาติหรือว่าวัฏจักร ของเขา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย เราอุทิศบุญกุศลของเราให้บท ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้มีความ สุขความเจริญได้รับผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ด้วยกายวาจาใจ ในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดีขอให้ท่านทั้งหลาย ที่เป็นวิญญาณ เล่ร่อนก็ดีหรือว่าที่ยังสถิตอยู่ในที่นี้ ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ขอให้ท่านมีความสุขพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ก้าวล่วงถึงพระนิพพาน ในปัจจุบันหรืออนาคตนั้น ด้วยเทอญ ดอกไม้งาม แต่ว่าปลูกไว้ประดับ สุสานคนตาย